สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว เกียร์โยงนะครับ จาก Sniper นะฮะ อันนี้เป็นเกียร์โยงจากประเทศญี่ปุ่นครับ รูปแบบของการเข้าเกียร์ ของตัวนี้ก็จะเป็นแบบ reverse shift นะครับ หรือที่เรียกว่าเกียร์กลับ นะครับ ปกติเนี่ยเกียร์1อ่ะเราจะกดลง แล้วเกียร์2ก็งัดขึ้น3งัดขึ้น4งัดขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ นะครับ มีความแตกต่าง นะครับ โดยที่เกียร์1จะทำการงัดขึ้นนะครับ เกียร์2 3 4 5 6จะทำการกดลง นะครับ ได้อารมณ์แบบ MotoGP เลย นะครับ แฟริ่งนะครับน็อตยึด ทุกจุด อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีการปาดหรือตัดออกนะครับน็อตครบทุกตัว นะครับ มีกลไกการกลับเกียร์มาให้นะฮะ เป็นลูกปืน ครับ มีความ smooth ครับ ปรับได้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับ เรามาดูฝั่งเบรกกันบ้าง นะครับ ในส่วนของฝั่งเบรกนะครับ ก็ เขาจะมีสปริงดันเบรกมาให้ นะ ทุกอย่างเหมือนกับเกียร์โยงทั่วๆไปนะครับ สายเบรกเดิมใช้ได้ครับ ท่อน้ำมันเบรกนะครับ โค้งงอ มากกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้พับไม่ได้หักอะไร ใช้งานได้ปกติครับ อีกจุดหนึ่งที่ ไม่เหมือนเกียร์ทั่วๆไปก็คือ ตำแหน่งของ ตัว ยึด stop ไฟเบรกนะครับ ตัวนี้มันเป็นเกียร์โยงแบบ racing นะครับ ปกติการขับขี่ในสนามเนี่ยไฟเบรกเขาจะไม่ใช้กันนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้ ผมก็เลยต้องใช้ cable tie นะครับ1เส้น ล็อกตัวเซ็นเซอร์ไว้ แล้วก็หาน็อตสักตัวหนึ่ง มาใส่ไว้ นะครับ ก็ทำให้สามารถใช้งานได้ปกติครับ โอเค ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ เกียร์โยง Sniper สำหรับ CBR 250 RR ครับ